สวัสดีค่ะ เจอกันรอบบ่ายนะคะ วันนี้คุณครูมาแทนคุณครูสิริพรนะคะ ซึ่งป่วยอยู่นะคะ จากเมื่อวานนี้คุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ สิบห้า ข้อ นักเรียนหลายคนเลยทำได้ถูกต้องนะคะ วันนี้เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ เรื่องวัฒนธรรมกับภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น แต่ในวันนี้เราจะเรียนเรื่องวัฒนธรรมไทยก่อนนะคะ วัฒนธรรมไทยหมายถึง สิ่งที่แสดงถึงความเจริญงอกงามของมนุษย์ ซึ่งเป็นแบบแผนในการดำเนินชีวิตของคนในสังคมที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นระยะเวลายาวนานนะคะ วัฒนธรรมไทยที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตของคนไทยในสังคม แบ่งออกเป็นสี่ประเภทด้วยกันนะคะ หนึ่ง คติธรรม สอง วัตถุธรรม สาม เนติธรรม สี่ สหธรรมนะคะ มีด้วยกันสี่ประเภทด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความหมายของวัฒนธรรมทั้งสี่ประเภทกันนะคะ ไปเลยค่ะ
วัฒนธรรมไทยเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเจริญงอกงามของสังคม กำหนดพฤติกรรมการแสดงออกของมนุษย์ สื่อสารถ่ายทอดความเชื่อให้สังคมได้รับรู้ แสดงความเป็นเอกลักษณ์ของสังคม แสดงแบบแผนการดำรงชีวิต และสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้สังคมไทยนะครับ วัฒนธรรมที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในสังคม แบ่งเป็นสี่ประเภทดังนี้นะครับ หนึ่ง คติธรรม สอง วัตถุธรรม สาม เนติธรรม สี่ สหธรรมนะครับ คติธรรม ธรรมที่เป็นแบบอย่าง เป็นวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับหลักการดำเนินชีวิต เช่น ความมีเมตตากรุณา ความกตัญญูกตเวที หลักการดำเนินชีวิตมีผลทำให้เราเกิดความสงบสุขในจิตใจ และดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างถูกต้องนะครับ วัตถุธรรม เป็นวัฒนธรรมที่สามารถมองเห็นและสัมผัสได้ เช่น อาคาร บ้านเรือน ยานพาหนะ เครื่องนุ่งห่ม สิ่งอำนวยความสะดวก สิ่งของเครื่องใช้ ศาสนวัตถุนะครับ วัตถุธรรมทำให้เกิดความสะดวกสบายในการดำเนินชีวิต แต่ถ้าเราใช้วัตถุธรรมมากเกินไป หรือในทางที่ไม่ถูกต้องอาจส่งผลในทางลบได้นะครับ เนติธรรม เป็นสิ่งที่รัฐสร้างขึ้นเพื่อบังคับและควบคุมพฤติกรรมของบุคคลในสังคม ไม่ให้ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอื่น รวมทั้งเพื่อควบคุมความสงบเรียบร้อยของสังคม ผู้ที่ละเมิดหรือฝ่าฝืนจะต้องได้รับโทษตามที่กำหนดนะครับ การควบคุมพฤติกรรมของบุคคลในสังคมไทย ให้อยู่ในระเบียบแบบแผนที่ดีงาม และปฏิบัติตามกฎหมาย จะทำให้สังคมเกิดความสงบสุขนะครับ สหธรรม เป็นวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อกัน และการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคม เช่น การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ความสามัคคี การเข้าร่วมประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามนะครับ วัฒนธรรมมีผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในชุมชน เป็นลักษณะสำคัญของชุมชน สร้างความสามัคคี และความเป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อให้เกิดความสงบสุขขึ้นในชุมชน ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่า วัฒนธรรมเป็นสิ่งดีงาม ที่ทุกคนควรปฏิบัติเพื่อสืบทอดให้คงอยู่ต่อไปนะครับ
เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดในวันนี้มี เก้า ข้อค่ะ นะคะ นักเรียนทำในสมุดสังคมนะคะ ไม่ต้องลอกโจทย์เลยนะคะ โจทย์ไม่ต้องลอกเลยค่ะนะคะ คุณครูมีตัวเลือกให้ อยู่ ห้า คำด้วยกันนะคะ ให้เลือกไปเติมทั้ง เก้า ข้อนะคะ มีคำว่าวัฒนธรรม คติธรรม วัตถุธรรม เนติธรรม และสหธรรมนะคะ นักเรียนอ่านโจทย์เฉยๆนะคะ แล้วก็เขียนข้อหนึ่งถึงข้อเก้า เลือกว่าข้อหนึ่งจะเลือกคำใดมาใส่ ยกตัวอย่าง ข้อหนึ่งถ้านักเรียนเลือกวัฒนธรรม นะคะ นักเรียนก็เขียนวัฒนธรรมอย่างเดียวนะคะ ไม่ต้องลอกโจทย์เลยนะคะ ทำให้เรียบร้อยนะลูก ทำเสร็จแล้วส่งเลยนะคะ วันนี้วิชาสังคม นะคะ คุณครูลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ ตั้งใจทำนะลูก สวัสดีค่ะ